ก่อนจะดูตัวเลขกันนะคะก็อยากจะย้ำให้เห็นว่าในช่วงเศรษฐกิจที่มีปัญหาเนี่ย SME มีปัญหามากนะคะแต่ว่าเป็นคำพูดอะแล้วจะรู้ได้ไงว่ามีปัญหาด้านอะไรบ้างจะรู้ได้ไงว่าตัวเลขที่ติดตาม SME คืออะไรเราจึงมีดำริที่จะทำเป็นดัชนี ความสามารถการแข่งขันของ SME นะคะแล้วก็ทำเป็นไตรมาสอันนี้ก็เป็นไตรมาส1ของปีนี้นะคะแต่ไตรมาส1ของปีนี้ยังไม่รวมในเวลาที่คสช.ได้เข้ามามีอำนาจในการบริหารประเทศนะคะแล้วก็สำรวจกลุ่มตัวอย่าง โดยเป็น population ของประเทศนะคะ เป็นขนาดเล็กและขนาดกลางนะคะขนาดกลางเนี่ยจำนวนมากกว่าขนาดเล็กนะคะเพราะขนาดเล็กเนี่ยมีสัดส่วนสูงมากในประเทศไทยนะคะ โดยสรุปแล้วทั้ง3หมวดที่กล่าวมาสรุปเป็นตัวเลขของดัชนีความสามารถในการแข่งขันตอนนี้อยู่ที่ 56.0 นะคะลดลง 3.6 จุดนะคะขณะที่คาดการณ์ว่าไตรมาสหน้าจะอยู่ที่ 60.2 แล้วจะเพิ่มขึ้น 3.8 จุดนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งที่เขา เราได้ตัวเลขมานะคะมันยืนยันแท้จริงแล้วว่าธุรกิจ SME ในไตรมาสที่1มีปัญหานะคะแต่ว่าความสามารถในการแข่งขันนะคะถ้าเราถามว่าไตรมาสที่2เป็นยังไงนะคะคนก็บอกว่าจะคงที่นะคะแต่ว่ามีคนตอบว่าเพิ่มขึ้นอยู่ 18% นะคะ แล้วสิ่งที่เป็นปัจจัยที่มีผลในไตรมาสหน้าคืออะไรนะคะปัจจัยแรกก็คือคิดว่ายอดขายปัจจัยบวกนะคะบวกนี่คือสีเขียวยอดขายมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น 3.93 นะคะคะแนนนะคะมีเงินสดสภาพคล่องน่าจะคาดการณ์ว่าจะดีขึ้นนั่นคือการคาดการณ์ในไตรมาส2ทั้งหมดนะคะ เศรษฐกิจประเทศน่าจะดีขึ้นนะคะแล้วก็มีสินค้ามีคุณภาพสูงนี่คิดว่าจะเป็นปัญหา จะเป็นสิ่งที่ดีขึ้นนะคะตราสินค้าเข้มแข็งขึ้นการเมืองมีเสถียรภาพมากขึ้นนี่คือการที่คาดการณ์ว่าอาจจะดีขึ้นในไตรมาสหน้านะคะขณะที่ปัจจัยลบอันดับที่1นะยังมองเห็นอยู่ว่าการเยียวยาแก้ไขปัญหานั้นยังคงมาไม่ทันการนะคะ ก็คือลบ 4.43 อันนี้เป็นการที่ลบมากกว่าปัจจัยบวกซะอีกนะคะแล้วถัดลงมาคือสินค้ามีคุณภาพต่ำกว่าคู่แข่งต้นทุนสูงพวกนี้ก็ยังเป็นคะแนนที่มาคะแนน3กว่าทั้งสิ้นนะคะอันนี้คือสิ่งที่ SME มีปัญหาอยู่นะคะแล้วถามว่า SME ที่มีปัญหาเนี่ยเป็น SME ประเภทไหนบ้างอยู่ภาคไหนบ้างเพื่อจะแก้ปัญหาถูกจุดนะคะเราก็เอาอันนี้ ส่งให้ท่านภูมินทร์เพื่อที่หอการค้าจะไปช่วยกันนะคะ ปรากฏว่าธุรกิจที่บ่นปัญหาต้นทุนสูง นะคะต้นทุนสูงขึ้นเนี่ยนะคะในกรุงเทพจะเป็นภาคการค้าค่ะ นะคะแล้วก็ถ้าเป็นภาคเหนือเนี่ยนะคะก็จะเป็นเรื่องของอาหารเครื่องดื่มภาคการค้าด้วยนะคะแล้วก็คือบ่นทั้งหมดภาคเหนือเมื่อกี้ก็จะเห็นว่าสุขภาพเขาแย่ที่สุดเพราะฉะนั้นทุกภาคทุก sector เนี่ยจะมีปัญหาว่าต้นทุนสูงขึ้นนะคะ ขณะที่ ภาคกลางจะเป็นเรื่องการค้ากับโรงแรมนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรื่องของ ขาดทุนแล้วอะนะคะเขาบอกเขาขาดทุนอยู่ทุกวันนี้กำลังขาดทุนอยู่นะคะก็คือ ภาคกลางนี่ก็คือสิ่งทอแฟชั่นนะคะภาคอีสานจะเป็นค้าปลีกนะคะแล้วในกรุงเทพจะเป็นเรื่องของอาหารเครื่องดื่มแล้วก็ค้าปลีกค้าส่งนะคะ ส่วนขาดสภาพคล่องนะคะก็ไปดูแล้วเนี่ย ทั้งประเทศก็จะเป็นเรื่องของเกือบทั้งหมดนะคะแต่ให้เจาะจงไปภาคใต้เนี่ยจะเป็นธุรกิจอาหารเครื่องดื่มนะคะแล้วก็ค้าการค้าแล้วก็โรงแรมนะคะส่วนก็ ตะวันออกเฉียงเหนือก็จะเป็นอาหารเครื่องดื่มแล้วก็ค้าปลีกนะคะคือทุกภาคเนี่ยมีปัญหาแตกต่างกันนะคะแล้วก็คนที่ไม่สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนต้องการความช่วยเหลือนะคะภาคกลางก็จะเป็นโรงแรมนะคะแล้วก็ภาคการค้าอันนี้ก็มีรายละเอียดอยู่ทั้งหมดนะคะแต่ว่าสิ่งที่ต้องการได้รับการสนับสนุนก็คือว่า ต้องการอันดับหนึ่งคือต้องการทักษะในการบริหารจัดการธุรกิจเมื่อประสบวิกฤตแล้วเนี่ยทำยังไงนะคะเขาถึงจะมีทักษะในการที่จะมาวางแผนใหม่นะคะปรับกลยุทธ์การบริหารธุรกิจได้นะคะแล้วก็อยากจะให้ช่วยเหลือเรื่องต้นทุนนะคะอันดับ2นะคะและอันดับ3ที่คะแนนพอๆกันคือ13เช่นเดียวกันคือ ช่วยเหลือให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนซึ่งทางการก็ได้ช่วยไปนะคะเพราะว่าสถาบันการเงินไม่ปล่อยสินเชื่ออันนี้คือข้อเท็จจริงนะคะจาก SME ที่บอกมาว่าสถาบันการเงินที่เขาดีลด้วยนั้นนะคะในไตรมาสที่1ไม่ปล่อยสินเชื่อนะคะเพราะงั้นก็คือการแก้ปัญหาทุกวันนี้ก็คงต้องแก้ให้ถูกจุดในเรื่องนี้ซึ่ง ก็มีว่าบสย.เข้ามาช่วยนะคะ การพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะก็อยากจะให้ช่วยเรื่องของมาดูแล labor ของเขานะคะช่วยพัฒนามาตรฐานสินค้านะคะแล้วก็ช่วยส่งเสริมให้เขาใช้อุปกรณ์ได้ที่ทันสมัยเอาเครื่องจักรเข้ามาแทนคนอย่างเงี้ยฮะนี่เขาอยากจะให้มีการดูแลเรื่องพวกนี้นะคะ สิ่งที่ต้องการได้รับความช่วยเหลือเมื่อกี้ที่เราพูดกันนะคะก็จะแตกต่างไปที่เราให้ดูเป็นภาคนะคะก็อันดับหนึ่งคือกทมปริมณฑลเนี่ยต้องการเรื่องของการส่งเสริมเรื่องของการใช้เครื่องจักรนะคะ แล้วก็เป็นภาคกลางเนี่ยต้องการสินเชื่อนะคะต้องการให้แบงก์ปล่อยสินเชื่อถ้าเป็นภาคเหนือต้องการอัตราดอกเบี้ยกู้ยืมที่ต่ำอาจจะโดนนอกระบบไปเยอะนะคะต้นทุนแพงโดนโขกไปเยอะส่วนภาคอีสานนะคะต้องการให้พัฒนามาตรฐานสินค้า ส่วนภาคใต้ต้องการพัฒนาฝีมือแรงงานเพราะฉะนั้นในแต่ละภาคความต้องการแตกต่างกันไปอันนี้จะเป็นข้อมูลนะคะให้กับ ผู้ที่ต้องการเข้ามาดูแลเรื่อง SME เพราะงั้นอันนี้คือดัชนี SME Index ของไตรมาสที่1ค่ะ
สังเกตเห็นนะครับว่าสัญญาณของธุรกิจขนาด กลางขนาดย่อมเนี่ยซึ่งมีสัดส่วนใน GDP ประมาณ 35% โดยประมาณนะครับ แต่จำนวนธุรกิจของ SME เนี่ยจะประมาณ2.7 ล้านข้อมูลณสิ้นปีที่แล้วขณะที่ธุรกิจขนาดใหญ่มีแค่ 7,000 เพราะฉะนั้นการลดความเหลื่อมล้ำ การสร้างความเข้มแข็งกับประเทศเนี่ย SME จึงสำคัญมากแต่ดูสังเกตนะครับว่าที่เรามองเนี่ยถ้าสัญญาณเศรษฐกิจที่เรามองอยู่ขนาดนี้เนี่ยครับ เรามองว่าไตรมาสที่4ไตรมาสที่5เนี่ยไอ้โทษทีขอไปไตรมาสที่3ที่4นะครับซึ่งก็จะขยายตัว4ถึง 5% โดยประมาณผมติดเลข4เลข5นะครับคือเรามองแบบนี้กรอบเดิมนะครับตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่เราใช้เดิมนะฮะเพียงจะอ้างอิงเฉยๆว่า SME จะฟื้นตัวไปตามภาวะเศรษฐกิจฮะนั่นคือความคาดหวังจากผลในครั้งนี้เนี่ยเขาคาดหวังว่าจะฟื้นตัวขึ้นแต่ถึงมองไงก็ตาม S นั้นขยายตัวติดลบอยู่นะครับ สัปดาห์หน้าจะประเมินอีกทีว่าเขาจะขยายตัวติดลบไหมเพราะฉะนั้นการเข้าไปช่วยโดยภาครัฐเนี่ยถ้าจะช่วยลดความเหลื่อมล้ำช่วยภาวะเศรษฐกิจควรจะช่วยธุรกิจขนาดเล็กฮะ จะค้ำประกันการให้สภาพคล่องเพราะธุรกิจขนาดเล็กนั้นสายป่านจะสั้นจะฟื้นตัวได้ช้า นะครับเพราะปีนี้ SME นะครับมีโอกาสเติบโตนะฮะในกรอบคือประมาณ 1% นี่คือกรอบที่เรามองไว้เดิมและก็ขนาดย่อมเนี่ยจะขยายตัวติดลบ ดังนั้นสัญญาณที่ออกมาใน SME Competitiveness Index โดยสรุป SME นั้นมีผลการประกอบการณขณะนี้แย่ตามภาวะเศรษฐกิจที่ซึมตัวลง ภาพที่สำคัญคือยอดขายตกนะครับต้นทุนสูงผลักภาระราคาไม่ได้เพราะการแข่งขันสูงนะครับและการที่ราคาไม่สามารถที่เข้าไปเพิ่มได้ ทำให้เขามีกำไรน้อยพอมีกำไรน้อยจะขาดสภาพคล่องและไม่สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ ธุรกิจที่เป็นปัญหาหลักคือธุรกิจที่ซึมตัวลงตามภาวะเศรษฐกิจและใช้แรงงานเยอะ นะครับ ในระยะยาวนั้นยังประคองตัวได้และธุรกิจที่มีปัญหามากคือธุรกิจขนาดย่อมนะครับปีนี้น่าจะขยายตัว 0% หรือว่าติดลบแต่ธุรกิจขนาดกลางจะค่อยๆปรับตัวดีขึ้นแต่ธุรกิจขนาดใหญ่น่าจะขยายตัวได้ดีวันที่19พฤหัสหน้าจะปรับตัวเลขเศรษฐกิจอีกครั้งนะครับทั้งเศรษฐกิจไทยเศรษฐกิจภูมิภาคแล้วก็เศรษฐกิจของ SME นะฮะครับ
สภาหอการค้าเองเนี่ยเราก็ติดตามนะครับให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่อง SME เนี่ย มาโดยตลอดนะครับเราดู SME เนี่ยว่าจะมีปัญหามาตั้งแต่ไอตอน300 บาทแล้วนะครับแล้วก็มีมาตรการต่างๆเนี่ยมากระตุ้นมาพัฒนานะครับรวมถึงให้ทางภาครัฐเนี่ยเข้ามาส่งเสริมนะครับซึ่งก็ในระดับหนึ่งเนี่ยก็ประคับประคอง SME ให้ต่อสู้มาได้ถึงทุกวัน